มีลูกสาวตัวหนึ่งมีลูกชายตัวหนึ่งตัว แต่ลูกสาวนี่ลูกแม่ ห่างกันไม่ได้ องครักษ์ พิทักษ์คุณแม่ มาอู้ดูดูดู โอ้ย อืม น้ำเปล่านี่แหละจ้ะ บ่กินนี่ <laughs> น้ำเย็นก็บ่กินคุณย่า น้ำเย็นก็ไม่ดื่มน้ำน้ำแข็งก็ ก็กินชั่วครั้งชั่วคราวบ่ได้กินแบบ นี่ เวลาไปงานก็กินน้ำเปล่านี่ล่ะน้ำอัดลมก็บ่กิน นมกินอยู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคน มื้อนี้คุณยายสิ พามากิน แปะซะ แป๊ะซะปลาช่อนเบิ่งติล่ะ นอนเห็ดองค์โลก <laughs> แล้วก็น้ำจิ้มถั่วตัดนะจ๊ะ น้ำจิ้มถั่วตัด ใส่ไข่ สีงาม เมื่อกี้คุณย่าลืมโชว์นี่มันต้องมีเส้นมีลวกน้ำเด้อ อย่าลืมบอกแต่มามากินแบบนี้ ผักก็สิมีโหระพาแหน่ผักหอมเปรย์แหน่ ผักหอมป้อม ผักบัว ผักกาดขาวหน้านี้บ่มี บ่มีผักสลัดเนาะ ปกติก็ห่อกับผักสลัดนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไร เรามีอะไรเราก็กินอันนั้นเนาะ คุณย่าก็สิใส่ประเภทหอมซะก่อน ห่อเลยนะจ๊ะ ใหญ่ไร ตาเหลือก แล้วเอาเนื้อปลาเลยเนาะ เปิดบริสุทธิ์มาเลย ปาดเนื้อปลาแน่นแน่น จุ๊บโอ้โห เนื้อปลาโคตรแน่นเลย ชุบ <laughs>
หวานเนื้อปลาขนาด
ที่จริงไม่ทั่วนะ อืม ใส่น้ำเยอะๆเลย โอ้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  อืม แซ่บไหม ยำถึกหอมโหระพา กับ หอมเปรย์ แซ่บให้บ่คาวจักหน่อย เวลาล้างปลาคั่นเกลือดีๆแล้วเอาแช่ลงในน้ำส้มสายชูกันเด้อ ไม่มีคาวเลยนะจ๊ะ มีลูกสาวตัวหนึ่งมีลูกชายตัวหนึ่งตัว แต่ลูกสาวนี่ลูกแม่ ห่างกันไม่ได้ องครักษ์ พิทักษ์คุณแม่ มาอู้ดูดูดู โอ้ย อืม อืม ปรึบ ปรึบปาด เบิ่งติล่ะ ทำเปิดเลิกเปิดเสือ ถามพวกเจ้านะ ยามพวกเจ้ากินแบบนี้พวกเจ้ากินคำใหญ่บ่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว คันเห็นคำถามว่ากินคำใหญ่บ่ เม่มเข้ามาในใต้คลิปแหน่เด้อ ไส ออกมาเบิ่งดู มาสิมา ใส่ปลาคอ เฮ้ย พอแล้วบัดนี้จกใส่มันแล้ว ดีดี แต่ที่จะปากคอมีใส่อันเดียวแล้ว อืมอยากมี โตแล้วหลายๆใส่ได้ปลาคอเนี่ย อีกก็นะ โอ้โห คำนี้พิเศษเด้อค่ะ ตึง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  เนื้อปลาหวานๆกับน้ำจิ้ม รสชาตินวลๆจากไข่ จากถั่วตัด คันมักน้ำจิ้มนี่ก็ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้คุณย่าในเด้อนี่เด้อกดกระดิ่งนำเด้อ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะเพื่อสิได้ติดต่อคลิปต่อไป ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  เอาคักๆเลยน้ำจิ้ม เอาให้โลกลือเลย มันสิย่อยข้างคันย่อยข้างก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผ้าก่อนเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ